ก็สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมพี่สังโฆในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุน150ครับไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยนะครับมา รอบนี้เป็นรอบที่3กันเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะงั้นต้นทุนตอนนี้ผมประมาณ450 บาทนะครับนะโอเคครับผมมาหวังว่ารอบนี้มันจะมาให้ผมละกันนะครับนะสำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมการแจกทุนดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องผมหรือช่องอื่นๆนะครับผมมาลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกดเข้าไปเลยนะครับอย่าลืมตามกันไปด้วยนะครับผมเขียวมาสวยงามครับเคช่องแรกมานิ่งอยู่ครับ big win ไปก่อนครับ 165.60 ครับโอเค ขยับ bet ขึ้นเลยครับ นี่แหละครับข้อดีของทุน50นะร้อยกลางๆก็ถือว่าได้ขึ้น bet เร็วนะเพราะว่ามันแตกนิดๆหน่อยๆก็ขึ้น 200-300 นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าใครอยากจะลองเล่นเทคนิคแบบนี้ step แบบนี้ก็ ลองดูก่อนนะครับนะว่ามันจะมาหรือเปล่าดูคลิปวิดีโอผมก่อนก็ได้นะครับนะก็เน้นย้ำกันอีกทีนึงสำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับเคช่องแรกมา เขียวไปก่อนเคช่องแรกมาไหม มาไหมครับต้องมาแล้วโอ้โหเสียดาย นึกว่าจะมาครับ กดไปไหลไปครับผม มาดูดีว่าจะซึบบึมบัมบึมบัมหรือเปล่านะโอเคมาไหลไปยาวๆครับ โอเค ยังไงครับ สำหรับใครนะครับมี step หรือเทคนิคการเล่นดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนน้อยทุนหนาทุนใหญ่ทุนแน่นนะครับแล้วก็เวลาในการเข้าเล่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือหลังไมค์มาก็ได้นะครับ มาแชร์กันเนาะเผื่อผมจะไปทดลองทำดูเผื่อมันจะมาจะเข้านะครับลุ้นกันต่อไหมครับผมคิวน่าจะมา โอเคครับเลื่อนซ้ายครับน้ำเงินยังไม่มาครับ กดไปไหลไปครับผม10ช่อง3มา โอ้โหนิ่งจัดอ้าวมีลุ้นครับ10 100% นี่ครับอย่างนี้กดต่อไหลมาอู้หูไม่เข้าเลย เขียวช่อง2นิ่งจัด เขียวช่องแรกมาสวยงามไหมครับผมมาต่อไหลยาวๆครับ กดไป จะมาไหมครับเลื่อนซ้ายครับสวยแจ่มมาต่อ A ช่อง3ครับโอ้โห นิ่งเกินไหลมา 100% ครับเขียวดอกนี้เคมาครับสวยแจ่มครับมาอีกหน่อยไหมครับโอ้โห มาดีเริ่มมาดีนี่แหละผมชอบแต่แถว ช่วงกลางๆเดือนนี้ผมว่ามันมาดีนะสาวถ้ำนะครับคนอื่นคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเขียวดอกนี้ครับวายติดก็ 100% ไปดีครับมาต่อครับพี่ทองบืมบัมไปครับดอกนี้โอเคสวยงามครับ มันต้องจังซี่ครับมันต้องจังซี่ครับค่อยคุยกันได้ยาวๆหน่อยนะโอเค อย่างนี้เราก็ขึ้น bet เลยครับไปที่ bet 12ครับกดไปไหลไปครับผม ขอเคช่องแรกมา 100% ครับดอกนี้ พีน้ำเงินมา ยังนิ่งอยู่ กดไปครับ จะเข้าไหม สวยงาม มาต่อไหลต่อครับ scatter มา scatter ไม่เข้าเลยครับ โอเคมีลุ้นครับ scatter scatter มาไหมครับสวยงามครับลุ้นหน่อยครับต้องมาแล้วเว้ยต้องมาแล้วครับเงินทุนตอนนี้500ครับครึ่งทางโอ้โหเสียดาย มาดูกันลุ้นกันครับยาวๆครับปล่อยไหลไป ปล่อยให้มันดูดไปนะ <laughs> โอเคครับเลื่อนต่อครับ Y เชื่อม J ครับสวยครับมีลุ้นอีกไหม ยังนิ่งอยู่ ค่อนข้างจะแข็งอยู่เหมือนกันเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยโอ้โหไม้นี้หรือว่าเราต้องได้ฝากอีกหนึ่งรอบแล้วเนี่ย โอเค กดไปครับสวยงาม10ช่อง3ไม่เข้าเว้ย โอ้โหเกินไป ยังไงครับสวย เลื่อนซ้ายต่อครับโอ้โหไม่มาครับ ช่องแรกสวย เจช่องแรกมาหน่อยไหมครับสวยงามครับช่อง2มาพี่เขียวครับ ไม่เข้าให้ผมเลยกดไปไหลไปครับ โอเค10ช่องแรก เกินปุยมุ้ยเลื่อนซ้ายครับอย่างนี้ 100% โอ้โห เกินไปครับน้ำเงิน โอ้โหน้ำเงินน่าจะมานะพี่ เคไหลมาหน่อย โอ้ 100% แน่นอนครับดอกนี้กดต่อไหลต่อยาวไปดีโอเค JK ครับสวยงามครับอู้หูแดงดอกนี้480ครับคอมโบสวยงามครับ โอ้โห super mega win กันเลยทีเดียวเชียวนะครับทุน150พี่แดงจัดให้ครับโอเคขึ้นเลยครับ bet 20ครับกดไปไหลไปครับมา เฮ้ยแต่เมื่อกี้สวยจริงนะถ้ามาสัก bet 20นะ เซตหน้าแดงนะแบบบึ้มบึ้มแน่นอนครับไม่ต้องห่วง กดไปครับ โอเคมีลุ้นไหม สวยแจ่มครับเขียวดอกนี้เคมาช่อง2ไม่เข้าครับ สวยงามเจช่อง2อย่างนี้ก็ 100% ครับวายติดน้ำเงินมือบาม3เบแน่นอนครับดอกนี้ครับ132ครับโอ้โหเขียวนึกว่าจะมาต่อครับ กดไปไหลไปครับเคช่อง2มา โอ้โหเคน่าจะมา scatter ก็ไม่มาครับ มีลุ้นเปล่า Q ช่องแรกไม่เข้าครับโอเคครับมาจนได้ครับ scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับ10หมุนมา ดูกันหน่อยนะครับว่าไม้นี้จะจบให้เราไหม แต่ผมก็ว่ามีโอกาสนะเพราะตอนนี้เงินทุนเราอยู่ที่600แล้วขึ้นมาแล้วครับเป็น700แล้วครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ มันอาจจะแตกสัก100ก็ได้เนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไม่ขยับต่อนี่ โอ้โหนิ่งจัด บางรอบผมเคยนะเล่น bet 20นี่แหละโอ้โหแตกแม่ง 2-3 บาทอะโอ้โหเล่นจนแบบหัวร้อนนะ เข้าได้คือแบบดีใจดีใจนะพอมันกดไปไหลไปคือแบบมันจ่ายเรามันจ่ายไม่เยอะไงมันไม่คุ้มกับการที่เราลุ้นกว่ามันจะมานะโอเคแตกพันแล้วครับผมโอเคเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเพื่อนๆเห็นไหมปั้นทุน150นะครับ โอ้โหจบที่ 1,000 กันอีก อีกนิดนึงนะ มาว่าโอ้โหเสียดายเสียดายพี่ม่วงโอเคครับเห็นไหมเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ total win ครับ404ครับ400ก็ สามารถทำให้เราถึงพันเป็นที่เรียบร้อยครับทุน150นะจบเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับบวกลบหักลบกำไรเราก็ยังได้อยู่นะครับผมโอเคใครชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มนะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย